สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับหมอนิ่มอีกแล้วนะคะ วันนี้จะเป็นการดูดวงของชาวราศีเมถุนนะคะ ประจำเดือนตุลาคม 2564 นะคะ เราจะมาดูกันเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นด้านการงาน ความรักนะคะ การเงินนะคะ หรือว่าปัญหาในด้านสุขภาพว่าจะเกิดอะไรขึ้นมั่งในเดือนนี้นะคะ สำหรับด้านการงานนะคะ ในเดือนนี้นะคะ หมอมองว่าในด้านการงาน ถ้าคุณที่ทำงานเป็นกลุ่มนะคะ มีการประชุมสัมมนาเกิดขึ้นในเร็วๆนี้นะคะ หรือว่าทำงานที่เป็นกลุ่มเป็นก้อนนะคะ เพื่อนฝูงจะให้การสนับสนุนหรือมีการประชาสัมพันธ์โฆษณาทิศทางในด้านงานสื่อสารออนไลน์หรือโลกโซเชียลนะคะ จะเป็นไปในทิศทางที่ดีแม้กระทั่ง เกี่ยวกับข้องกับชาวต่างชาติต่างภาษาก็จะดีด้วยเช่นกันนะคะ ในเดือนนี้ไปในทิศทางที่เด่นหรือบางครั้งในกรณีอาจจะมีการขัดใจนะคะกับเพื่อนร่วมงานแต่หมอมองว่าทุกอย่างมันจะไปในทิศทางที่ดีพยายามอย่าใช้อารมณ์นะคะ อย่าหุนหันพลันแล่นจนเกินไป และทุกอย่างคุณจะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานนะคะ คือให้ตรวจเช็คดูเอกสารในการที่ไต่ตรองไม่ว่าจะการเซ็นสัญญาหรือว่าการ ดูเอกสารในการก่อนที่จะยื่นส่งเจ้านายนะคะ มันจะได้ไปในทิศทางที่ดีไม่เกิดข้อผิดพลาดเกิดขึ้นนะคะ มาดูในด้านของครอบครัวนะคะ คนที่มีครอบครัวแล้วนะคะ ในเดือนนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ในด้านครอบครัวหมอมองว่า แฟนนะคะให้การสนับสนุนในทุกด้านของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นด้านการงานก็ดีในการ support ความรู้สึกหรือด้านการเงินก็ดีในเดือนนี้นะคะสำหรับคนมีคู่รู้สึกจะหวานมากนะคะ รู้สึกว่ารักกันมากขึ้นนะคะ ในบางคู่บางกรณีอาจจะมีการตกลงเซ็นสัญญา หรือว่าทำหุ้นร่วมกับแฟนได้นะคะ ในไพ่ขึ้นมาโดดเด่นมากว่าไปในทิศทางที่ดีมากขึ้นค่ะ หรือบางครั้งอาจจะมอบมรดกทรัพย์สินทรัพย์สมบัติให้ด้วยเช่นกันนะคะ หรืออาจจะซื้อรถป้ายแดงรถใหม่ให้ก็ได้ค่ะในเดือนนี้เนาะหรือแม้กระทั่งบ้านทรัพย์สินก็อาจจะ มีโครงการหรือวางแผนว่าจะโยกย้ายที่อยู่อาศัยได้นะคะ ในเดือนนี้เด่นมากค่ะ และในบางคู่กรณีที่คบหากันมานานในการใช้ชีวิตคู่ ถ้าเกิดยังไม่เคยแต่งงานกันมีเกณฑ์ที่อาจจะมาจดทะเบียนสมรสหรือว่าแต่งงานกันก็เกิดขึ้นได้นะคะ ในเดือนนี้เนาะ มาดูสำหรับคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ ว่าจะเกิดอะไรขึ้นมั่งเนาะในเดือนนี้ สำหรับคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนยังรู้สึกว่าคุณหรือเขาก็ได้นะคะ อาจจะสลับกันได้เนาะในไพ่อาจจะเป็นทางเราทางผู้หญิงหรือว่าผู้ชายก็ได้ อาจจะมองว่าตัวเองเป็นคนที่เนื้อหอมนะคะ มีคนเข้ามารุมชอบเยอะนะคะ มีคนที่เข้ามาติดต่อ อยากจะ ให้เราเป็นคนรักของเขาหรือเขาอยากจะให้ เราเป็นคนรักของเขาก็ได้เนาะในไพ่มันขึ้นมา คือคุณรู้สึกว่าต่างคนต่างมีเสน่ห์หรือมีความเจ้าชู้ในตัว หรืออาจจะได้ท่องเที่ยวในด้านธรรมชาติก็ได้นะคะ กับคนที่คุณคบหาอาจจะอยากจะชวนไปเที่ยวทะเลไปผ่อนคลาย ถ้าเกิดเดินทางสะดวกแล้วนะคะเนาะถ้าเกิดปลดล็อกไม่มี การ ในด้านการเดินทางสัญจรดีขึ้นก็จะไปในทิศทางที่ดี แต่ในบางคู่บางกรณีที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน บางคนอีกคนนึงอยากจะหยิบยื่นให้ความช่วยเหลือสิ่งที่ดีๆให้ แต่อีกคนนึงกลับมองว่ามองกันข้าม อาจจะหยิบยื่นให้หรือช่วยเหลือด้วยความไม่เต็มใจเกิดขึ้นได้นะคะ ในเดือนนี้เนาะสำหรับคนที่ยังความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน มีคู่เข้ามา หรือว่ามีคนเข้ามาชอบคอคุณเยอะ คุณจะรู้สึกลังเลไม่แน่ใจ อยากจะตัดสินใจว่าจะซ้ายหรือขวาดี ขวาก็ดีซ้ายก็ดีเกิดการลังเลด้วยการเขาเรียกอะไรการคิดมากคิดเยอะในเดือนนี้นะคะสำหรับการที่จะใช้ชีวิตคู่หรืออยากใช้ชีวิตร่วมกับใครแต่หมอมองว่าคุณจะตัดสินใจช้าหน่อยแต่ไปในทิศทางที่ดีขึ้น จะประสบความสำเร็จในสิ่งที่มุ่งหวังในด้านชีวิตคู่นะคะ ก็คือเลือกให้ถูกคนช้าๆหน่อยแต่ไปในทิศทางที่ดี มาดูในด้านของคนที่โสดสนิทมั่งค่ะในเดือนนี้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ สำหรับคนที่โสดสนิทหมอมองว่า คนที่ยุติหรือจบความสัมพันธ์ครั้งเก่าไป หรือว่าคนรักที่จะ return กลับมาคุณหมอมองว่าคุณเลือกที่จะไม่คบหรือไม่พูดคุยแล้วก็ได้ในไพ่อาจจะปฏิเสธ อาจจะบางกรณีก็ไม่อยากจะเป็นเพื่อน แม้แต่หน้าก็ไม่อยากจะมองหรือว่าข้อความอะไรก็ตาม ไม่อยากจะเห็นก็เป็นไปได้นะคะ ในด้านความโสด หมอมองว่าคุณอยู่โสดแบบสวยๆหรือหล่อๆจะโดดเด่นมากเลยค่ะ จะมีเขาเรียกอะไรว่า จะมีทรัพย์เป็นรูป จะมีทรัพย์สินนะคะ เป็นรูปทางทรัพย์ก็ได้ก็คือมีสติปัญญาดี มีบางคนอาจจะกรณีนี้มีความสวยรักสวยรักงามมากขึ้น บางคนอาจจะเสริมหล่อเติมแต่งแต่งแต้มนะคะ ในสิ่งดีๆ ไม่ว่าจะเป็นการทำศัลยกรรมนู่นนี่นั่นนะคะ หมอมองว่ามันจะเป็นไปในทิศทางที่ดี คุณจะโดดเด่นมากในเดือนนี้นะคะในความโสดของคุณเนาะและจะประสบความสำเร็จในสิ่งที่มุ่งหวังนะคะ มาดูในด้านการเงินกันเลยค่ะ ว่าเป็นอย่างไรบ้างเนาะในเดือนนี้ สำหรับการเงินนะคะ หมอมองว่าการเงินของคุณนะคะ ถ้าเกิดว่ามีการติดขัดอยู่หรือว่ามีการติดหนี้ติดสินนะคะ ในเดือนนี้หมอมองว่าอาจจะมีคนรักนะคะ หยิบยื่นให้ความช่วยเหลือว่าคนในครอบครัวที่เราสนิทชิดเชื้อนะคะ แต่ก็คือเราต้องดูนิดนึงบางทีอาจจะไปติดหนี้ติดสินเขาไว้เยอะก็คือต้องผ่อนปลนนะคะ ไม่งั้นอาจจะการหยิบยืมครั้งต่อไปมันอาจจะเป็นไปได้ยากและไม่สะดวกเนาะในไพ่มันขึ้นมาก็คือ เราต้องพยายามใช้หนี้เก่าเข้าไปด้วย เพราะในกรณีบางคนหมอจะบอกว่าไม่ว่าจะเป็นทั้งเจ้าหนี้หรือลูกหนี้ก็ตามเขาก็อยากจะได้เงินคืนเหมือนกันเนาะแม้กระทั่ง บางกรณีคือทวงก็แล้วด่าก็แล้วว่าก็แล้วก็ยังไม่ใช้จ่ายก็มีเนาะหรือบางคน กินหรูอยู่ดีแต่ไม่ยอมใช้หนี้ใช้สินเขาก็เป็นไปได้นะคะ ในไพ่มันขึ้นมาโดดเด่น แต่หมอมองว่าทุกอย่างมันจะคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีนะคะ เพราะว่าหนึ่งเราก็อยากจะใช้หนี้ใช้สินหรือเราก็ไม่อยากให้ใครมาเป็นหนี้เป็นสินเราเหมือนกันนะคะ ในไพ่ขึ้นมาก็ขอให้นึกถึงใจเขาใจเราแล้วกันนะคะ โอเคค่ะ มาดูในด้านของ สุขภาพนะคะ ว่าจะมีปัญหาอะไรด้านสุขภาพหรือเปล่าเนาะในเดือนนี้ สำหรับในด้านสุขภาพนะคะ ระวังนิดนึงนะคะ คนที่ชอบทานอาหารของหวานทุกชนิดไม่ว่าจะเป็นขนมนมเนยนะคะ เพราะช่วงนี้คุณเหมือนอุดมสมบูรณ์นะคะ มีความสุขรู้สึกสบายใจก็คืออาจจะทานมากทานเยอะไปหน่อย อาจจะเกิดโรคแฟต โรคแคลอรี่ความอ้วนเกิดถามหาหรือว่าไขมันอุดตันในเส้นเลือดได้นะคะ ระวังเกี่ยวกับระบบเขาเรียกเผาผลาญทางด้านการกินนะคะ แล้วก็ระวังเกี่ยวกับ น้ำทุกชนิดนะคะ ในเดือนนี้เฝ้าระวังไว้นะคะ ถ้าเกิดว่ามีน้ำหลากน้ำท่วมพยายามอย่าไปในที่ที่มีน้ำเยอะนะคะ อาจจะเป็นอันตรายหรือว่าได้รับอุบัติเหตุได้นะคะ แต่ก็จะมีคนเข้ามาช่วยเหลือทันนะคะ ในไพ่ขึ้นมานะ แล้วก็ระวังข้าวของมีค่าทุกอย่างทุกชนิดนะคะ แล้วก็คือให้เฝ้าระวังอีกอย่างหนึ่งในด้านปัญหาของโรคหัวใจหลอดเลือดตีบตัน หรือว่าหมั่นไปเช็คตรวจสุขภาพประจำปีนิดนึงนะคะ อาจจะเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจโดยตรงนะคะ หลอดเลือดหัวใจเส้นประสาทก็ได้นะคะ ในด้านสมองนะที่หมอบอกแล้วก็ของมีคมทุกชนิดระวังนะคะ อาจจะเป็นการที่เจ็บๆเล็กๆน้อยๆหรือได้รับผ่าตัดฉุกเฉินกระทันหันก็ได้นะคะ การดูดวงนี้เป็นการดูดวงโดยรวมนะคะ หมอนิ่มไม่เฉพาะเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะ ขอให้ทุกท่านรับเอาแต่สิ่งที่ดีๆไปนะคะ อันไหนสิ่งที่ไม่ดีนะคะ ก็ขอให้ทิ้งไว้ที่นี้นะคะ ดูแลตัวเองรักษาสุขภาพนะคะ อะไรที่ไม่ดีก็ขอให้ปล่อยวาง ขอให้การงานเจริญรุ่งเรืองนะคะ การเงินประสบความสำเร็จในสิ่งที่มุ่งหวัง ไม่ว่าจะเป็นความรักคนในครอบครัวนะคะสำหรับ เรื่องการเด่นนะคะ ในเดือนของชาวราศีเมษตุลาคมนะคะ จะเป็นในด้านของคู่รักคู่ครองนะคะ แล้วก็จะเป็นในด้านของ การ คู่รักคู่ครองเนาะแล้วก็เป็นในด้านการงานที่มันโดดเด่นในเดือนนี้นะคะ หมอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากนะคะ ที่เข้ามาติดตามชมในคลิปวิดีโอนี้นะคะ หมอนิ่มฝากกดแชร์นะคะ กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ หมอนิ่มจะพยายามปรับปรุงแก้ไขคลิปให้มันดีๆ ยิ่งขึ้นไปนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ